เฮ้ยดูวิธีมันด้วย เฮ้ย แฟงเอ้ยเกณฑ์หนึ่งก็ได้กูรับเต็มเลยอย่างงี้ไปเลย เก็บไหมโอ้โห แม่งบนภูทับเบิกมันมีอะไรที่โคตรกว้างเลยเนาะ
จะขายล้านหนึ่ง
แล้วผมมีในบัญชีอยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ย
มีผี
เอาชิบหายละ สวัสดีครับอันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ
แจ๊บครับแจ๊บ
พี่แจ๊บอันนี้แหละครับ ชื่ออะไรนะครับ อุ้มโอ้นี่ก็เป็นพี่สองคนดวงเราจะเจอกันเนาะ เมื่อวานนี้เป็นไงนะน้ำมันหมดอยู่บน น้ำหนาว
หนาว
เออพอมาเจอพี่แก
เจอพี่แกนี่เดี๋ยวได้น้ำมัน
พี่แกก็เลยบอกเอ้านี่เอาของผมไม่เราอ่ะฮันนะ นี่
แล้วไม่ดูของตัวเองด้วยนะพี่
ไม่ดูของตัวเองด้วย คือจะให้หมดถังอันนี้เลย
ใช่
ตั้งที่ว่ารถตัวเองก็จะหมด
เออ
อ้าว
โคตรสุด
นี่เขาเรียกว่าช่วยโดยไม่หวังอะไร แล้วพัก พอมาเจอกันบนภูทับเบิกรถแกพัง ก็เลยช่วยกันทำเอาจนเซ็ตเลยเนาะ ได้ไปต่อครับวันนี้เดี๋ยวให้แกนำทาง อันนี้เราจะไปทางไหนกันครับข้างบนนี่
สลังมังกร
อู้สวยไหม
สวย มันชื่อหมู่บ้านอะไรนะ บ้านนาสะอุ่ง มาสนาสะอู้
นาสะอุ้ง
นาสะอู้ใช่หมู่บ้านโคตรสวยเป็นเขาโคตรเปี้ยเออ
แน่
แวะวัดป่าก่อน
ได้
วัดป่าภูทับเบิก
โอเคครับ
นี่ใกล้นำทางคนใหม่ใกล้นำทางคนใหม่ใช่
เออมีไกลแล้วมีไกลแล้ววะเนี่ย
โคตรดีเขารู้ทางด้วยโคตรเปี้ย
นี่แหละครับเป็น มิตรภาพของการเดินทางเนาะ แต่เมื่อวานนี่ไอ้เรื่องเมาๆอะไรไม่ต้องไปจำเนาะ ลืมแล้วเหรอเฮ้ยชุดกันฝนหรือ เอ๊ะไอ้หมุนเนี่ย สัตว์เฮ้ย มันได้เขอไปยัดล่อนะ
เอออย่าใส่ดีกว่า
เออ ไปกันต่อ
แยกติดตัว ขอยืมไปแจ็คหน่อย
ตื่นเช้ามาเออตากฝน ทำให้บัตรกีที่บัตรกีมาละลาย
เอาไปแจ็คดีกว่า สายไฟไม่ขาด
พอละลายหลังจากนั้นก็ทำให้การสตาร์ทหลุด
เอ้ยมึงทำไม่ใช่ช่าง ไม่ใช่สักอย่าง กูช่างแฟงจัดให้นะไม่ได้วาง
เฮ้ยเฮ้ยดูวิธีมันด้วย มันไม่ต้องอะไรเลยน่ะ
กันไกลเมีย
กันไกลมีมันไม่เอาดู
มันมันไม่ใช่
ไม่ใช่
มันล้นปุ๊บแล้วมันก็เอามือลูดเลยดูนะ เฮ้ยอย่าเด้ออย่าร้อนร้อน
มันเร็วๆไง เร็วๆเลย
มันดูด้วย เฮ้ย
ไอ้รอเปิดใจดิ
เฮ้ย เทคโนโลยี
เฮ้ย เตรียมตัวออกเดินทางได้ครับ นี่ก็ระบบสตาร์ทแบบใหม่ ไป โอ้ บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้า ประมาณห้าโมง ห้าโมงนี่ถ้าเกิดเป็นแถวโคราชนี่ก็บรรยากาศก็น่าจะ ร้อน หรือมีแดดแต่มาที่นี่ไม่ต้องครับนี่เป็นหมอกทั้งวัน โอเคผมเออพอมาพูดเบาๆแบบนี้มันก็รู้สึกว่า เหมือนมันไม่ต้องใช้แรงเยอะไปครับนี่ครับคุณแฟรงค์ ผมบอกเลยไอ้แฟรงค์นี่เป็นคนขับรถกระบะไม่ค่อยแข็ง แต่ว่ามันขึ้นมาได้มันก็ถือว่าเก่ง รอดูว่าควันจะดำเยอะแค่ไหน ไปแฟรงค์ไปลูกเอ้ย โอ้ดูด่ะดูจังหวะนี้เหรอ อันตรายนะเนี่ย ต้องเกณฑ์หนึ่งแฟรงค์เอ้ยเกณฑ์หนึ่งก็ได้ อือกูรับเต็มเลยอย่างงี้ อ้าว ไปเลย เจ็บไหม ไปได้ไหมเนี่ย เอาเลย รีบปิดปิดกูปิดกูจะเปิดใหม่ก่อนปิดกูจะเปิดใหม่ก่อน หันหันหัวลงมา มาเนี่ยมาเนี่ยมา ปิดปิดกูจะเปิดใหม่ แกเข้าได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดักข้างบน เออ นี่น้องก็อาจจะไม่ไม่ไม่ชินกับการขี่รถวิบากขึ้นทางยากด้วย มันก็ต้องใช้ skill นิดนึงนะครับ ก็ดูดูกันไปช่วยๆกันไป อาการแบบเมื่อกี้นี่ก็คือ เพื่อไม่ถือว่าอันตรายนะครับรถที่มาต่อข้างหลังนี่จะออกตัวยากดูอย่างไอ้แฟงเนี่ยออกตัวเต็มรอบเลย โอ้โหแล้วรถล้มแล้วไอ้โชคมันยกรถไหวได้ไงวะเนี่ยโอ้โห สงสารมันเลยเนี่ย วันนี้ก็จะเป็นการเดินทางไปมีมิตรภาพคนใหม่ก็คือคุณคุณแก๊ปนะครับ เออแจ๊บแจ๊บแจ๊บเดอะลิทแมนทอยใช่ประมาณนี้ อาจจะพาไปเส้นทางใหม่ที่ขึ้นเขาภูทับเบิกไปอีกเออ ไปแล้วไปดูวัดวัดป่าภูทับเบิกด้วยผมก็ไม่ได้ไปนานแล้วไม่รู้มันจะเป็นยังไงตอนนี้เดี๋ยวลองลองไปดูกัน อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้พวกพวกผมไม่ไม่ได้มาเช่าอยู่ข้างบน เพราะว่า มันไว้สำหรับพักผ่อนเลยนะผมว่าเนี่ย คือเราไม่สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่างเช่นแบบกินหมูกระทงหมูกระทะมันก็อาจจะลำบากหน่อยอาจจะกินได้แต่โอ้โหดูได้เกิดขนาดนี้ใครจะกินหมูกระทะแล้วครับไอ้นี่ร่มไม่มีใครดูเลย นี่ร่มอยู่คาเนินอยู่ ไม่ครับไปถึงเรายกยกรถไหวได้ไง ยกรถไหวได้ไง ดันขึ้นโอ้โหเฮียแล้วแม่งอยู่กลางเนินอ่ะ ใช่ก่อนตอนแรกจะทำไงก็เลยหักหัวลงมากับไปจอดสตาร์ทข้างดับปิดกุญแจเปิดใหม่ไล่แฟงกับไปติดออกตัวเออเมื่อกี้รถติดยาวอ่ะฟิวเขาแกสองแกสามเรามันไปดันเนินแล้วมันตัดตัดตัดดับปุ๊บพอดับปุ๊บก็เลยล้มไม่เป็นไรตอนนี้ก็ขึ้นแกต่ำเอาแกหนึ่งแกสองพอใช่โอ้สายทิพย์รถเดิมเยอะเลยครับวันนี้ <laughs> นี่นะครับเวลาเสน่ห์ของงานนี้คือจะเป็นรถทรงที่เป็นรถ touring เออ เมื่อวานนี้นั่งคุยกันบอกน้องบอกว่าเวฟทรง touring กับทรงอินโดนะคนละแบบ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็รถซิ่งอะไรเต็มระบบครับ โอ้โหไม่ยังสวยว่ะ โอ้โหแล้วเขาทำนาแล้วเขาทำยังไงวะน่ะ ซี ไอ เอฟ นี่คือได้เปรียบเลยมางานแบบนี้เพราะว่า ดูจากทางหลุมบ่อเยอะมาก เวฟนี่คือจะเหนื่อย อืม ไอ้ปกติไม่เคยมาทางนี้เลยนะครับนี่ไม่รู้เลยว่ามันมีมันมีเยอะมากเลยบนภูทับเบิกเนี่ย โอ้โห โอ้ชาวบ้าน ชาวบ้านก็ยังทำไรทำสวนปกติ แม่งบนภูทับเบิกมันมีอะไรที่โคตรกว้างเลยเนาะ ไอ้เหี้ย เออแถวนี้อ่ะไม่เคยเห็นเรื่องนี้เนาะเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยเนี่ย เออ มันเหมาะดีได้เองเอาสามร้อยมา เหมาะมากอ่ะ โอ้โห นี่มันดงหมอกเลยครับนี่ <laughs> ดิบ ดิบแบบอีธานฮัน
หลังจากเมื่อคืนที่เราได้นอนท่ามกลางทะเลหมอกกันเต็มที่แล้ว เช้านี้ก่อนจะเดินทางกันต่อ เราขอแวะไปไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนครับ ที่วัดป่าภูทับเบิก เพื่อขอพรให้กับการเดินทางที่เหลือของเราในครั้งนี้
อืมไซบีเรียนแท้เลยดิเนาะ
อยู่ข้างในมีเป็นสิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันนี้ไม่ออกมา
เอาเนี่ยครับ มันก็ออกลูกอยู่ก็นี่เลย
ใช่
โอ้น่ารักเนาะ
ข้างในนู่นนะมีเป็นสิบอ่ะ
หมาวัดที่ภูทับเบิก
โอ้ไฮโซวะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นวัดอันนี้เป็นเป็นวัดภูทับเบิกใช่ไหมครับเนี่ย วัดป่า เดี๋ยวไปดูข้างบนว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห
หลายพันล้านอยู่
สวยมากครับ
ดูดูนิวดูดูแค่เหรียญไม้ซักนี่ไม้นี่เท่าไหร่นี่ มีตู้เซฟหอม มามาสำรวจวัดทำไมมาสำรวจวัดเขาทำไม
เป็นไงครับ
จริงๆไม่ไม่ควรพาผมขึ้นมาเลย
ยิ่งใหญ่มาก
แบบสวยมาก
คือ
อย่างในฝัน
โอ้
มีหมดทุกอย่าง
เออ โลโล ออกเดินทางได้ครับ โอ้ หลังจากที่แวะมาที่วัดภูวัดป่าภูทับเบิก ได้เวลาเดินทางต่อไป โอ้คนดู โอ้ เออ นั่นเด็ก โอ้โห ฝั่งนี้เป็นหมอกฝั่งนี้เป็น พูดไม่ถูกครับแต่บอกก็เลยว่าโคตรสวย หาจอดถ่ายรูปรวมไหมเนาะ ครับ โอ้โหบอกว่ามันสวยโคตรสวย โคตรสวยเลยสวยโคตรโคตร โอ้ ธรรมชาติจะ เหมือนเราอยู่บนสวรรค์นะเอาจริงๆพูดง่ายๆเลยภูทับเบิกดินแดนสวรรค์ว่ะสำหรับผมนะ อันนี้ก็เป็นเริ่มตีนเขาแล้ว โอ้ เฮ้ยเราเขาปลูกเขายังไงวะเนี่ย แม่งไม่ตีลังกาลงไปเนี่ยวะอุ้ยสวยตรงนี้วะ อุ้ย โอ้ ไปแล้วแดกกูไปแล้ว โหโคตรสวยเลยว่ะ โอ้สวยจริง ไปแล้ว เฮ้ยได้นะ แล้วมึงก็จะขับขึ้นจริงด้วย
และนี่คือไฮไลท์ที่เรารอคอยกันเลยครับ สันหลังมังกร
ไปอย่างเนี้ย
บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ถนน แต่มันคือสนามเด็กเล่นของพวกเราชัดๆสองข้างทางคือเหว แต่ข้างหน้าคือความมันล้วนๆ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ อย่าอย่า โอ้ ไม่แม่งทางเขาดีป่ะ เออ ไป วู้ ดีดี ดี แม่งดัน
ขายคันนี้ผมขายแล้ว
ที่บาท
ขายต่อเลย
วู้ อืม โอ้ สวยป่ะเนาะ สวยป่ะ เอาตรงนี้แดงก่อนเนาะ นี่นะ เออไป
ถ่ายวิดีโออยู่ใช่ไหมเนี่ย
แม่งโคตรสวยเลยว่ะ โอ้ อันนี้อาจจะเป็นโรงเรียนนะนี่ โอ้เป็นเหมือนโรงเรียนเด็กเล็ก โอ้ เฮ้ยอันนี้เป็นชาวบ้านทำอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ ทำอะไรกันครับเนี่ย โอ้มันปลูกยากคูณสองเนาะ นี่เนี่ยมันมันชันเนาะครับเนาะ โอ้
วิบากขึ้นไปเลย
โอ้ผมว่าหาทางขี่ขึ้นอยู่เนี่ย <laughs> โอ้ปลูกข้าวโพดกันแล้วครับ
ครับผม
สุดยอดครับพี่ โอ้
ไปเที่ยวไหนครับเนี่ย
ไปด่านซ้ายครับพี่
ผีตาโขนใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้นี่มันก็ต้องโอ้ปลูกยากมันเหนื่อยคูณสองอ่ะ อันนี้ปลูกของที่ของตัวเองเลยนะครับ
ครับที่ผม
อู้กี่ไร่เข้าไปพี่
ฮะ
มีกี่ไร่
ตรงนี้นะ
ครับ
ประมาณเก้าไร่
โอ้
ซื้อไหมผมจะขายเนี่ย
เท่าไรพี่
ซื้อไหม
แล้วผมมีในบัญชีอยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ย <laughs> ขายแพงไหมพี่ขายแพงไหมเนี่ย
นี่นะร้าน
ไร่กี่บาท
ผมจะขายล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเจ็ดไร่
เก้าไร่
เก้าไร่
อ่า เอาไหม
โอ้ขายถูกแท้
ถ้าเอานี่มาหาผมเลยนะวันเนี้ย
โอ้ ไปไปไปแล้วผมไปหาตังค์รอก่อน <laughs> ครับพี่ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับยาย ทำอะไรครับ
เออทำไร
โอ้ยายเดินทุกวันเหนื่อยไหม
เออเดินทุกวันเหนื่อย
มันชันมากเลยเนาะยายเนาะ
เออจ้า
ครับสู้ๆครับยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบหก
โอ้สู้ๆครับ
ขอบคุณเด้อ
ครับสวัสดีครับ โอ้ เลี้ยงง่ายนะครับเนาะพามาขับรถเล่นด้วยรับเลย <laughs> โอ้ไป
พ่วงลงคุณอ่ะ
ค่อยๆไปครับ
ห้อยแล้วลงพ่วงลง
โอ้สองสองคนเลยนี่นี่
คันที่สาม
คันที่สามแล้ว
คันหนึ่งไปแล้ว มา
โอ้ถือว่าอันตรายนะพี่เนาะ
นี่นี่มันไม่รับโค้งมันลื่น
ครับ
อันนี้ก็เถลงใช่
โอ้
ถึงนู่นเลย
บางคนหนาเบี้ยวมั้งเนาะ แล้วกู้กู้ยากเลยนะ กู้ยากเลยเนาะ ทางเข้ามามันยากเนาะ เวลาลงเขาต้องเกียร์ต่ำมากเลยครับนี่เพราะผมใช้ประมาณเกียร์สองไม่เกียร์สองเกียร์สาม เนี่ย รถอุบัติเหตุเยอะมาก แล้วลองเบรกดู ดู ทางโคตรสวยเนาะ
สวยสวยแต่ไม่มีลักกิโลอ่ะบอกว่ากิโลอยู่ตรงไหน
เออเออ
กิโลอ่ะ
เนาะ
มันเลยไม่มี จี พี เอส มาไง
ใช่ใช่ เฮ้ยเมกาเอ้ย เฮ้ยเมกาเอ้ย ไป ฝนมาอีกอะ ฝนมาอีกอะ
เจ็บคอเลย
เออ ไปต่อ เอ้ยเอ้น้องผีตาโขนแล้วครับ อันนี้อยู่อยู่บ้านอยู่ไหนกัน
เนี่ยครับ
แล้วคนอยู่แถวนี้ต้องเป็นผีตาโขนทุกคนไหมหรือว่าแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ครับใครจะเล่นก็ได้ครับไม่เล่นก็ได้
โอ้ แล้วชุดเราเราก็ทำเองกันด้วย
ครับใต้เบาะ
เฮ้ย มีหน้ากากไหมเนี่ย
มีครับอยู่ด้านซ้ายแล้ว
อ๋อดูด้านซ้าย
เอาไปไว้ขึ้นขึ้นมาเอา
เออ มีมีกระดิ่งก้อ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 งไหมมีใช่ไหม ทำไมทำไมผีตาโขนต้องมีกระดิ่งถามได้ไหม
เอ่อมันเป็น ตั้งแต่โบราณแล้วครับ
ตั้งแต่โบราณแล้ว
เขาเอากระดิ่งวัวกระดิ่งควายมาใช้ครับ
โอ้เวลาไปไหนก็จะได้ยิน
เกิดเสียง
เออ
เขาจะได้รู้ว่า
อุ้ยสุดยอดครับขอจับมือหน่อย เอามือเต็มมือเต็มมาชนชนชนวัยรุ่นเมกาชน ไปเคยดูวัยรุ่นเมกายกล้อไหม แม่จ๋าแม่จ๋าเลยเคยดูไหม
นะครับ
ต้องเคยเลยเนาะ
พี่พี่ทำให้ดูได้ไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมันเยอะนะเดี๋ยวรถพี่จะติดคุก
หลังจากมันกันสุดเหวี่ยงแล้วก็ได้เวลาเดินทางสู่เป้าหมายที่แท้จริงของเรากันต่อครับ
ไปเลี้ยงหนักเลย
นั่นก็คืออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย บอกเลยว่างานนี้สนุกแน่
สุดทางที่ด่านซ้ายเออ สวัสดีครับผีตาโขน ไปไหนกันครับ เอาเหรอแสดงเสร็จแล้วเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปเที่ยวป่าไหนกันครับ โอ้ภูลุมโล ครับ <laughs> ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ <laughs> ไปกี่คันพี่ประมาณเจ็ดแปดคัน
มามาจากบ้านกันห้าคัน
โอ้ห้าคันมาเจอแถวนี้อีก
แม่จ๋าแม่จ๋าไม่มาแล้วแม่จ๋า
มาครับขับกระบะมาครับอันนี้ของพี่คนไหน
แม่จ๋า อันไหนนี่นี่นี่
แม่จ๋ารถรถติดเสียงใหญ่เลยนะพี่ เข้ามาไม่ถึงเลยนะครับผม
เราเติมมากันเหรอเนี่ย
ใช่พี่
ไม่ไม่จากโคราชเลยเนี่ย
ครับ โอ้โห ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยพี่เฮ้ยสามร้อย
ได้ครับ มาคนเดียว
พี่มาคนเดียว
ได้
เอา เอ็กซ์ ที บี
ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับพี่
ครับ
ครับ โคตรเท่ เฮ้ย ของไก่ของไก่ของแท้ ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอด่านซ้าย ตอนนี้ก็ได้เป็นที่พักเป็นเป็นบ้านนะครับมาเจอกับพวกพี่ๆกัน ก็เลยขอหารบ้านด้วยเออก็ดีอยู่ อันนั้นก็จะเป็นบ้านคนนี่เขาเปิดเช่าหมดเลย เออเอาสวัสดีครับคุณโก้เอาเจอกันอีกแล้วนะเนาะ
เจอกันบ่อย
ผมเจอพี่บ่อยเหลือเกินดิเป็นไงครับอันนี้ก็เป็นมาหารบ้านกันมันก็ได้อยู่เนาะ
จริงๆเราอยู่กันสี่สิบกว่าคน
สี่สิบกว่าคน
รวมเจ้าที่
เจ้าที่
รวมเจ้าที่ด้วย
เป็นไงครับคุณแดก ได้ข่าวว่าคุณเทโค้งตลอดทางมันจริงไหม
ก็ทริปนี้ผมก็อยู่หัวนะครับในคาร์รถเดิม
เออจริงว่ะ ขนาดเป็นสามร้อยรีมง remap ก็ยังโดนเวฟคุณ
ใช่ครับ
เฮ้ยสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นมาจากมาจากไหนกันครับพี่
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียทางทางเหนือ โอ้แม่ แม่เป็นบ้านอย่างดีเนาะจานเนาะ ขอบคุณมากครับที่ให้ช่วยหารช่วยแชร์กัน ครับทีมงานคอมบุรีด้วยกัน สวัสดีครับคุณเกียวตาลีบันวันนี้เป็นไงครับ ด่าน เรารักด่านซ้ายยังมีคลิปคุณอยู่ไหม
มันยังไม่ลงมีอ่ะแต่ยังไม่ลง
เอามีเดี๋ยวเอาไว้เจอ ผมผ่านไปจากอาทิตย์นึงเจอแน่
ใช่
สวัสดีครับอันนี้พี่ก็เป็นคนที่อยู่จังหวัดด่านซ้ายเหรอครับ
ไม่ใช่ครับพี่
เอ้า เอามึงใครนี่
ผมผมอยู่โคราชครับ
อยู่โคราชเอ้ามาทำไมนี่
มาเที่ยวครับ
อ๋อมาเที่ยวโอ้ไม่ไม่นึกว่าจะ สวัสดีครับ
วัยรุ่นหน้าเขียงครับ
วัยรุ่นหน้าเขียง เขียงนี่เป็นเขียงหมูหรือว่าเป็นเขียงซอยเนื้อ
เป็นเขียงเนื้อครับ
เนื้อนี่เป็นเนื้อวัว
ใช่เนื้อวัว นี่ก็พูลวิลล่า
อันนี้เป็นเป็นพูลวิลล่าฉบับ
ใช่
อีสานอะไรงี้
ใช่แล้วแล้วคนบ้าตอนแรกเขาเดินมาบอกตรงข้ามเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมพี่
เออ
มีผี
เอาชิบหายละ
จริง
มันปากหมาเหรอวะ แล้วเราจะนอนกันได้ไหมเนี่ย
แล้วบ้านตัวเองบอกว่าไปดูไหม
ไปดูไหมมีห้องน้ำด้วย
มีป่าช้าเป็นหลังป่าช้าเต็มเลย
คนบ้ามากระซิบบอกก็นี่มีผีหลังจากที่คุณนอนมาปีที่แล้วเป็นไงมีไหม
ไม่รู้
อยากดูไหมเหรอ
อ่าโอเคเจอกันอีกครับ
มีแล้วดอก
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บ้านก็เป็นบ้านสไตล์บ้านที่ใช้ชีวิตจริงๆมีเครื่องซักผ้ามีอะไรครบห้องน้ำสะอาด ครับเดี๋ยวมาดูห้องที่เราจะนอนกัน โอ้ประมาณนี้ครับเป็นไงครับกับทริปครั้งแรกของคุณกับการมาขี่รถไกลครั้งแรก
เอาผม ทิ้งโค้งอย่างเดียวครับ
ทิ้งโค้งด้วย
ผมสู้กับยางหลังผม
ผมสู้กับยางผม
ลื่นไหมลื่นไหม
ลื่นนะพี่
เออจริงว่ะ แล้วได้ข่าวว่าที่ว่ารถติดบนภูทับเบิกประมาณสองกิโล เนื่องจากมีมอไซค์วิบากไปล้มกลางโค้งนี่มันใช่คุณไหมครับ
ผมหมดจะเป็นผมนะครับ
แล้วสำคัญไอ้แฟงไอ้แฟงคาเนิน ไอ้แฟงออกตัวเกียร์หนึ่งน่ะวู้วู้วู้ขวัญไปวู้วู้วู้ขึ้น
เอาเอาไงกระยุบมาถึงกลางเนินปุ๊บ
เออ
กูจะทำไงรถหลังต่อเต็มจุดเนี่ยถอย
ได้แสดงว่าทำไมครับครับตอนนี้ก็จะไปเที่ยวงานผีตาโขนกันเนาะคุณโน่เป็นไง รู้สึกไงครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ
อยากไปเหลือเกิน
ใช่ครับอยากไปดูสาว
เอ้ย พี่ก็ชอบเหมือนกัน เฮ้ยแม่งเหมือนเหมือนฝนปล่อยว่ะ เฮ้ยมันชอบแล้วยกมือใหญ่เลยกินอ่ะเออ เฮ้ยเดี๋ยวฝนตกนิดนึง อเมริกาอ้าวอเมริกาเลยเฮ้ยอเมริกา นี่ไงแล้วก่อนพี่
เอาฝั่งนู้นบ้างครับหนึ่งสองสาม อันนี้เป็นพวงกุญแจเลนนะครับระวังหัวแตก ระวังหัวแตกเอาสุภาพสตรีนะครับผม
เนี่ยเอาลูกกระบ้ามานี่พลาดเลยเนาะ เออ โอ้ผีตาโขนทำไมน่ากลัวจังครับ แหม เฮ้ยขอทะลุผีตาโขนสักเร็วนะ เออ
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปงานผีตาโขนครับ นี่ก็เป็นงานประจำปีปีหนึ่งที่ทุกคนต้องมา และที่สำคัญคืองานนี้สาวๆเยอะมาก
จริงครับ
เออ
ขาวมาก
ถูกใจไว้โจบอกแค่นี้แหละเออ เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรพี่ มันคืออะไรอ๋อซีดี
ด้านหน้าเวทีเตรียมตัวหิวขึ้นมาดังๆใครที่หิวดังขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านแล้วกันนะครับเริ่มแรกถือว่าซ้อมก่อนเตรียมตัว
ไปปวดหลังมาได้ไหม ปวดหลังปวดหลังปวดหลัง เออ ไอ้นี่ตัวจริงคือตัวปลอมครับ ทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวจริงคือตัวปลอมของแท้ ของแท้เขาบอกว่าเต้นได้เต้นได้ไหมเนี่ย เออ ของจริง เอาเชื่อแล้วครับเชื่อแล้วได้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  นี่แม่งทรานส์ฟอร์เมอร์แท้เฉยป่ะ เอาไป เออถามได้หน่อยได้ก่อนบอกว่าเป็นกระดิ่งงัวกระดิ่งควายด้วย แต่ไม่รู้ว่าใส่ไปทำไม ซื้ออะไร
ซื้อเสื้อ
อ๋อซื้อเสื้อตัวกี่บาทวะ
ห้าแสนรู้จักเจ้าของร้าน
ห้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบ
เอาคืออยู่คืออยู่
เชื่อฝูงงัวมาละ กูกิ้วกิ้วเหมือนฝูงงัวไหม
เออ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับของงานก็คือจะเป็นสแตน เอาไว้นั่งดูเวลาคนเดินเพ่นพ่านไปเพ่นพ่านมา อันนี้ก็เป็นการเซ็นชื่อใช่ไหมครับ
และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ งานประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขน ของจริงนี้ต้องบอกว่าสุดยอดเลยครับ ทั้งแสงสีเสียงและผู้คนนะครับ บอกเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้ และนี่คือบทสรุปของการเดินทางทั้งหมดของเรา จากสายฝนที่โคราช สู่ทะเลหมอกที่ภูทับเบิก จากความมันบนสันหลังมังกร สู่ใจกลางตำนานอย่างผีตาโขน มันไม่ใช่แค่ทริปขี่มอเตอร์ไซค์แต่มันคือการเดินทางของมิตรภาพ ที่เราจะไม่มีวันลืม ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกันมาในครั้งนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีครับ
ก็ได้เหรอ